พระธรรมวิวรณ์บทที่ 18 ฉบับ Thai Catholic Bible ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ ทูตสวรรค์ประกาศการล่มสลายของนครบาบิโลน หลังจากนั้น ข้าพเจ้าเห็นทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งลงจากสวรรค์ มีอำนาจยิ่งใหญ่ ทำให้แผ่นดินสว่างจ้าด้วยความรุ่งโรจน์ของเขา เขาร้องตะโกนเสียงดังว่า บาบิโลนล่มแล้ว บาบิโลนนครใหญ่ล่มแล้ว กลายเป็นที่อาศัยของบรรดาปีศาจ เป็นที่ขังบรรดาจิตโสโครก เป็นที่ขังบรรดานกโสโครก และเป็นที่ขังสัตว์ร้ายโสโครกและน่ารังเกียจทั้งหลาย เพราะนานาชาติดื่มเหล้าองุ่นจนมึนเมา คือล่วงประเวณีกับนครนี้ บรรดากษัตริย์ของแผ่นดินล่วงประเวณีกับนครนี้ ด้วยบรรดาพ่อค้าของแผ่นดินร่ำรวยขึ้นจากความฟุ้งเฟ้อของนครนี้ พระเจ้าทรงเรียกประชากรของพระองค์ให้หลบหนี ข้าพเจ้าได้ยินอีกเสียงหนึ่งจากสวรรค์กล่าวว่า ประชากรของเราเอ๋ย จงออกจากนครนี้เถิด เพื่อจะไม่ต้องมีส่วนทำบาปร่วมกับนครนี้ และจะไม่ต้องรับภัยพิบัติร่วมกับนครนี้ เพราะบาปของนครนี้พอกพูนสูงขึ้นจนถึงสวรรค์ และพระเจ้าทรงระลึกถึงอาชญากรรมของนครนี้ ท่านทั้งหลายจงกระทำแก่นครนี้ อย่างที่นครนี้ได้ทำ จงตอบแทนการกระทำของนครนี้เป็นสองเท่า นครนี้รินให้ท่านดื่มในถ้วยเท่าใด ก็จงรินให้นครนี้ดื่มในถ้วยนั้นเป็นสองเท่าเถิด นครนี้ทะนงตน และมีความฟุ้งเฟ้อเท่าใด ท่านจงทำให้นครนี้รับความทรมาน และเป็นทุกข์มากเท่านั้นเถิด เพราะนครนี้คิดในใจว่า ฉันเป็นราชินี ประทับบนบัลลังก์ ฉันไม่ใช่หญิงม่าย จะไม่เห็นการไว้ทุกข์ ดังนั้น ภัยพิบัติจะเกิดแก่นครนี้ภายในวันเดียว คือความตาย ความทุกข์ และความอดอยาก ไฟจะเผานครนี้จนหมดสิ้น เพราะพระเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงพิพากษาลงโทษนครนี้ทรงอานุภาพ ประชากรของโลกไว้อาลัยนครบาบิโลน บรรดากษัตริย์ของแผ่นดิน ที่เคยล่วงประเวณีและร่วมชีวิตฟุ้งเฟ้อกับนครนี้จะร่ำไห้ และช้อนอกเมื่อเขาเห็นควันไฟที่เผาผลาญ เขาจะเป็นอยู่ห่างๆ เพราะกลัวที่เห็นนครนี้ถูกทรมาน พูดว่า บาบิโลน นครเรืองอำนาจ นครยิ่งใหญ่เอ๋ย วิบัติ วิบัติได้เกิดแก่เจ้าแล้ว ภายในชั่วโมงเดียว การพิพากษาลงโทษเจ้าก็มาถึงแล้ว บรรดาพ่อค้าของแผ่นดินต่างร่ำไห้คร่ำครวญถึงนครนี้ เพราะไม่มีใครซื้อสินค้าของเขาอีกต่อไป สินค้าเหล่านี้คือทองคำ เงิน เพชรพลอย ไข่มุก ผ้าป่านเนื้อละเอียด ผ้าสีม่วงแดง ผ้าไหม ผ้าสีแดงเข้ม ไม้หอมทุกชนิด สิ่งของที่ทำด้วยงาช้าง ทำด้วยไม้มีราคา ทำด้วยทองสำริด ทำด้วยเหล็ก ทำด้วยหินอ่อน อบเชย เครื่องเทศ ยางไม้หอม มดยอบ กำยาน เหล้าองุ่น น้ำมันมะกอกเทศ แป้งเนื้อละเอียด ข้าวสาลี โค แกะ ม้า รถรบ ทาส และชีวิตมนุษย์ทั้งหลาย ผลที่จิตใจของเจ้าปรารถนานั้นจากเจ้าไปแล้ว ความฟุ้งเฟ้อและความรุ่งเรืองทั้งหลายของเจ้า สูญไปจากเจ้าแล้ว เจ้าจะไม่ได้พบอีกเลย บรรดาพ่อค้าที่ขายสิ่งของกับนครนี้จนร่ำรวย จะยืนอยู่ห่างๆ เพราะกลัวที่เห็นนครนี้ถูกทรมาน ต่างร่ำไห้คร่ำครวญว่า นครยิ่งใหญ่เอ๋ย วิบัติวิบัติได้เกิดแก่เจ้าแล้ว เจ้าเคยสวมผ้าป่านเนื้อละเอียด ผ้าสีม่วงแดง และผ้าสีแดงเข้ม เจ้าเคยประดับตนด้วยทองคำ เพชรพลอย และไข่มุก ภายในชั่วโมงเดียว ทรัพย์สมบัติเหล่านี้สูญหายไป นายเรือและผู้โดยสารทุกคน บรรดากะลาสีและทุกคนที่ทำงานในทะเล ต่างยืนอยู่ห่างๆ เมื่อเห็นควันไฟ ควันจากไฟเผาผลาญนครนี้ ก็ร้องตะโกนว่า เคยมีนครใดบ้างเหมือนกับนครใหญ่นี้ คนเหล่านั้นโปรยฝุ่นผงบนศีรษะของตน พลางร่ำไห้คร่ำครวญว่า วิบัติ วิบัติเกิดขึ้นแก่นครใหญ่นี้ แก่คนทั้งปวงที่มีเรือในทะเล และร่ำรวยขึ้นจากทรัพยากรของนครนี้ เพราะภายในชั่วโมงเดียว นครนี้ได้ถูกทำลายราบ สวรรค์เอ๋ย จงชื่นชมที่นครนี้ล่มสลายแล้ว บรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ อัครสาวก และประกาศกทั้งหลาย จงชื่นชมเถิด เพราะพระเจ้าทรงพิพากษาลงโทษนครนี้เพื่อท่านแล้ว ทูตสวรรค์ทรงพลังองค์หนึ่งยกหินก้อนหนึ่งใหญ่เท่าหินโม่ ทุ่มลงทะเลกล่าวว่า บาบิโลนนครใหญ่ จะถูกทุ่มลงอย่างรุนแรง เช่นนี้จะไม่มีใครพบเห็นนครนี้อีกเลย จะไม่มีใครได้ยินเสียงคนดีดพิณ คนเล่นดนตรี คนเป่าขลุ่ย คนเป่าแตรในเจ้าอีกต่อไป จะไม่มีใครพบเห็นนายช่างใดๆในเจ้าอีกต่อไป จะไม่มีใครได้ยินเสียงหินโม่ในเจ้าอีกต่อไป แสงตะเกียงจะไม่ส่องสว่างในเจ้าอีกต่อไป จะไม่มีใครได้ยินเสียงเจ้าบ่าวและเจ้าสาวในเจ้าอีกต่อไป เพราะบรรดาพ่อค้าของเจ้า ล้วนเคยเป็นใหญ่ในแผ่นดิน และเวทมนต์ของเจ้า ล่อลวงนานาชาติให้ลุ่มหลง นครนี้มีโลหิตของบรรดาประกาศกผู้ศักดิ์สิทธิ์ และทุกคนที่ถูกประหารชีวิตบนแผ่นดิน ลูกอธิษฐานและกล่าวพระวจนะของพระเจ้า ในพระธรรมวิวรณ์บทที่ 18 ฉบับ Thai Catholic Bible ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ เอเมน ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้าในพระนามองค์พระเยซูคริสต์